โอ้ยดูพายแก้วดิ แน่นอนจริงๆเลยอ่ะ
น้องท้องก็ไม่ใช่ย่อย
แบบนี้ลูกเต็มบ้านแน่ ดีดิจะได้คึกคืน
ดูดิกระจกสั่นหมดแล้ว
โอ้ย
โห แม่วันท้องนี่ ทีเด็ดดีจริงๆ
วันทองข้าจะไปแล้วนะ เดี๋ยวก่อน
อย่างนี้ข้าต้องจับมาเป็นเมียข้า จะได้มีกระจกสั่นแบบนี้มั่ง
ข้าเหนื่อยมากเลย
เอา ไอ้จ้อย มึงทำอะไรเนี่ย
คือต้องตามดู ข้าจะไปละแต่ข้ายังไม่พอ ข้าจะไปละแต่ข้ายังไม่พอ
โอ้โห พี่ขุนแผนอะสะใจเราจริงๆสงสัยนะต้องโดนเราแน่
วันทองเนี่ย ทำขาอ่อนอะ แต่สุดยอดเลย
โอ้โห ทำเครื่องค่าร้อนเลยสงสัย เดี๋ยวต้องตามซะละ
โอ้ย มานี่เหนื่อยจริงๆเดี๋ยวอาบน้ำ
เฮ้ยไม่มีใครอยู่ด้วยขุนแผน เสร็จแล้วแน่ โอ้ยขุนแผนเด็ดจริงๆเลย
โอ๊ย ไม่น่าลืมปิดประตูเลย
นี่ย่าอย่าไปเล่าให้วันทองฟังล่ะ แกด้วยเดี๋ยวจะอดดูไปหมดจ้ะ
เสด็จแม่
ว่าไงคะลูก
ลูกเนี่ยประทับใจมากมากค่ะ
แม่กะแล้วเชียร์
นี่นะคะเท่านี่แน่
โอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอลูก
ค่ะ
Very good.
เท่านิ้วโป้งนะคะ
ไอ้สองแฝดที่นัดส่งสินค้ามันยังไม่มาเลย
พ่อขุนช้าง ของอยู่ที่ท่าเรือแล้วครับ
ไปเอาได้เลย
ดีฉันได้จัดเตรียมเงินไว้ให้แล้วไปดูสินค้ากัน
อะไรวะ ยังไม่ได้พูดเลย พอแล้วนะน้องบันทอง ไม่ใช่ น้องอ่ะมารอรับเสด็จพี่ไปทานข้าว อ๋อบาย
ขุนแผน ฉันน่ะคอยหาเศรษฐานเลยอยู่นะ อย่าให้เผลอเชียวล่ะ เฮ้ย ได้หมดถ้าสดชื่น
ลูก เบาๆบ้างก็ได้นะ ทุกคืนทุกวันเลย แม่เป็นห่วง
แม่อ่ะ
ก็แม่เป็นห่วงลูกอะ
เสด็จแม่
ผมมีภารกิจที่ต้องไป
เจ้าจะไปออกศึกแล้วเหรอ
ได้หมดภาคสดชื่น
พี่พายแก้ว เดี๋ยวคนเขาก็รู้หรอกว่าของพี่อ่ะเท่านี้
แค่เนี้ยน้องก็ประจานนี่แล้ว
ขอโทษค่ะ
ไปป่าตรงไหนเนี่ย อยากจะตามไปจริงๆเลย
อย่าไปยุ่งกับใครนะ
ครับ
แม่วันท้อง เจ้าช่างเล่าร้อนเสียเหลือเกิน เสร็จข้าแน่
ข้าด้วยนะ
อะไรของมึงเนี่ยไอ้จ้อย ทะลึ่งไม่เข้าเรื่องอีกแล้วมึง
แอบดู
มึงนี่มันจริงๆเลย
น้องวังทองไม่ต้องเป็นห่วงข้า ข้ามีดาบฟ้าฟื้น มีม้าสีหอกเป็นเพื่อนร่วมทาง
น้องเห็นพี่ไปเต็มยศแบบนี้ น้องก็คิดว่าพี่จะทิ้งน้องไปเสียอีก
ข้าทิ้งเจ้าไม่ลงหรอก เจ้าหรอกทั้งวันทั้งคืน
ขุนแผน เจ้าบอกลาเมียเจ้าอย่างกับเจ้าจะไปตาย
เอ้า ไอ้ปากหมานี่ เดี๋ยวเองก็โดนตีนหรอก
หยุดวังทอน อันนี้บทของข้า ข้าไปละ
พี่พายแก้ว
เฮ้ยเนี่ยวันท้อง ในเรื่องอ่ะเธอต้องห่วงตัว
เอ้า ข้าไปก็ได้ ไปพี่สายทอง
วันท้อง เจ้าเสร็จข้าแน่ <laughs>
ฮ่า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 เสร็จข้าด้วย
มึงนี่เสือกอีกแล้วนะไอ้จ้อย